ปี 1994 ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสองพี่น้องที่ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่พร้อมกันนั่นคือแกรี่ เนวิลและฟิล เนวิล แกรี่ เนวิลถูกวางให้เป็นแบ็คขวาผู้แข็งแกร่ง ขณะที่ฟิล เนวิลสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คซ้ายและกองกลาง พวกเขาคือสัญลักษณ์ของนักเตะท้องถิ่นที่เติบโตมากับสโมสร ปี 1999 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์และสองพี่น้องเนวิลก็มีบทบาทสำคัญ แกรี่ เนวิลเป็นแบ็คขวาตัวหลักของทีมขณะที่ฟิล เนวิลลงเล่นในหลายตำแหน่งตามแทคติกของเซอร์อเล็ก ความทุ่มเทและเลือดนักสู้ของพวกเขาทั้งสองคนทำให้ชื่อเนวิลกลายเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตำนานแข้งสารพัดประโยชน์แห่งโรงละครแห่งความฝัน ปี 1994 ฟิล เนวิลก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยวัยเพียง 17 ปีเขาเป็นหนึ่งใน Class of 92 ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันปั้นขึ้นมาพร้อมพี่ชายแกรี่ เนวิล ฤดูกาล 1995 ฟิล เนวิลได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริง ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกเขากลายเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาและกองกลาง ฤดูกาล 1998-99 ฟิล เนวิลเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าทริปเปิลแชมป์ เขาได้ลงเล่นในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบกับยูเวนตุส และเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีบทบาทสำคัญในฤดูกาลแห่งประวัติศาสตร์นี้ แม้จะไม่ได้เป็นตัวจริงตลอดเวลาแต่ฟิล เนวิลกลายเป็นผู้เล่นที่คอยซัพพอร์ตของทีม เพราะเขาสามารถลงเล่นได้หลายตำแหน่ง และมีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกหลายสมัย ปี 2005 ฟิล เนวิลลงเล่นนัดสุดท้ายให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะย้ายไปเอเวอร์ตัน เขาอำลาสโมสรที่เขาอยู่มาตลอดชีวิตค้าแข้ง พร้อมเสียงปรบมือจากแฟนบอลทั่วทั้งสนาม แม้จะไม่ได้เป็นนักเตะระดับเวิลด์คลาสแต่ฟิล เนวิลเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ซื่อสัตย์และทุ่มเทให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริง เขาคืออีกตำนานของทีมที่แฟนๆต้องจดจำ ตำนานปีศาจแดง ตำนานแบ็คขวาผู้ภักดี แกรี่ เนวิลเติบโตมาในครอบครัวที่รักฟุตบอลของเมืองบิวรีเขาเข้าสู่อะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ยังเด็กเขาฝึกฝนอย่างหนักจนกลายเป็นหนึ่งใน Class of 92 ที่เป็นชุดที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์และตำนานของสโมสรไปตลอดกาล ในปี 1994 แกรี่ เนวิลได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขากลายเป็นแบ็คขวาที่ไว้ใจได้ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและร่วมประสานงานกับเพื่อนร่วมรุ่นอย่างเดวิด เบคแฮมได้อย่างยอดเยี่ยม แกรี่ เนวิลและเดวิด เบคแฮมกลายเป็นคู่หูในฝั่งขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการเปิดบอลที่แม่นยำของเบคแฮมและเกมรับที่แข็งแกร่งของเนวิลทั้งคู่ช่วยพาให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หลายสมัย หลังจากรอยคีนอำลาทีมแกรี่ เนวิลได้รับช่วงต่อการเป็นกัปตันทีมแมนยู เขาเป็นผู้นำที่ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีมและสโมสรของเขา แกรี่ เนวิลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งหมด 8 สมัย แชมป์ FA คัพและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขาเป็นส่วนหนึ่งของยุคทองของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่สร้างประวัติศาสตร์มากมาย หลังจากรับใช้สโมสรมากกว่า 20 ปีแกรี่ เนวิลประกาศอำลาวงการฟุตบอลในปี 2011 เขาทิ้งมรดกของนักเตะที่จงรักภักดีและเป็นตัวอย่างของความทุ่มเท ให้กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริง